น้องฮิวโก้ป สองครับ วันนี้อาสาช่วยแม่น้องล้างจาน
แถมยังช่วยหมดเลยนะแม่
ใช่ ทั้งหมดเลย ทั้งของ ทั้งของตัวเอง ทั้งของย่ายาว เอ้ยย่ารวย แล้วก็ของแม่น้องด้วย ตั้งหลายใบเลยใช่ไหมครับ
ใช่
ว้าว
ทีหลังแม่ให้ยูโก้มาล้างเองเลยได้ไหม
จริงเปล่า
จริง
จริงๆแล้วก็คือ ใครกินก็ต้องล้างของตัวเองครับผม ให้ฮิวโก้ล้างของตัวเองนะ ต่อไปโอเคไหม
ฮิวโก้อยากให้แม่ละอยากฮิวโก้อยากลองล้างจาน ของแม่ดูครับ
ได้ ก็คือจะช่วยล้างของแม่ด้วยเหรอลูก
ใช่
ของย่าด้วยไหมครับ
ของยาด้วย
อืม เก่งจังเลยครับ ไหนหันมายิ้มฟันหล่อให้ดูหน่อยที่ปสองหล่อขนาดไหนเนี่ย ไหนขอขอหน่อยเร็ว อ๋อ มันมีสมาธิก็ต้องมีสมาธิกับการล้างจานใช่ไหม อืม มันไม่เห็นหน้าลูกชายเลยในคลิปนี้เนี่ย <laughs> ล้างล้างฟองออกให้หมดเลยนะครับ